นแรกที่นอนเฝ้าป้า ซึ่งนอนหลับสนิทจากฤทธิ์ยานั้น ผมกลับนอนลืมตาโพลง คงเพราะรู้สึกแปลกที่แปลกทาง หลังจากพยายามทำทุกวิธีการให้หลับ แต่ไม่มีวิธีไหนได้ผล ผมจึงตัดสินใจเดินออกจากห้องพักฟื้น ไปตามโถงทางเดินสีขาว ที่ทอดยาวไปจนสุดอีกฝั่งของตึก จนมาหยุดยืนเก้ๆกังๆหน้าลิฟต์ที่อยู่ตรงกันข้ามกับเคาน์เตอร์พยาบาลของวอร์ดศัลยกรรม เพราะตัดสินใจไม่ได้ว่าจะลงไปเดินเล่นข้างล่าง หรือเดินย้อนกลับไปฝืนตาข่มนอนในห้องต่อดี ทันใดนั้น เสียงของผู้หญิงคนหนึ่งก็ร้องทักมาจากข้างหลังว่า
มีเรื่องอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
ผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ใครอื่น เธอเป็นนางพยาบาลชุดขาวที่ส่งยิ้มพิมพ์ใจมาให้ผมจากหลังเคาน์เตอร์ อ๋อเปล่าครับ พอดีผมนอนไม่หลับเลยออกมาเดินเล่น ผมรู้สึกผิดอยู่เหมือนกันที่ออกมาเดินเล่นเอาดึกดื่นขนาดนี้ ไม่รู้ว่าเสียงฝีเท้าของผมจะไปดังรบกวนเวลานอนของใครบ้าง แล้วคุณพยาบาลอยู่เวรดึกคนเดียวเหรอครับ ผมอดถามเธอกลับไม่ได้ เพราะผมไม่เห็นมีคนอื่นนั่งทำงานอยู่หลังเคาน์เตอร์นอกจากเธอ ทว่าเธอกลับส่ายหน้า
พยาบาลอีกคนไปเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ คุณกลับไปที่ห้องผู้ป่วยดีไหมคะ ฉันกำลังจะออกไปเดินตรวจพอดี